ก็ยังเต็ม อันกล่องถ้วยชามอยู่
ควายก็จั่งกินก็ได้ดอก ค่ำๆ จั่งกินก็ได้ดอก ฟ้าวไปไสเดี๋ยวนี้
อันสรุป
โอ้ย อันนี้ก็เบิ่งแต่โทรศัพท์อยู่สู
อิหยัง มึงใส่กูไปเฮ็ดหยังเนาะ ก็เบิ่งโทรศัพท์
กูก็เห็นมึงเบิ่งแต่บักโดนหนึ่ง
โอ้ ก็กูติดซีรีส์เนาะ กูก็เบิ่งซีรีส์เกาหลงเกาหลีไปซั่นแหละเนาะ มึงเป็นหยังกับกูเดี๋ยวนี้
เป็นหยังดอก กูก็ถามมึงซื่อๆ นี่ล่ะ กูเห็นมึงนอนเบิ่งโดนแล้วกูย้านตามึงเป็นอันแนวอื่นน่ะดอก
เอ้า
จ้องคักจ้องแน่
กูติดซีลงซีรีส์เนาะ มึงก็ได้
โอ้ย หา
มึงใส่กูเฮ็ดอิหยัง
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว
โอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศแบบนี้มีแต่นอนเว็นเท่านั้นแหล้ว
เดี๋ยวไปนอนแล้วเนาะ
นอนสุดตัว
โถ
เอ้า อิหยังอีกล่ะแม่
เออ
อันนั้นแหม
อิหยังล่ะ
มึงคือบ่ไปเอาหญ้าให้ควายกินแหน่ กูเกี่ยวกล้อง
บ่ไปดอก จูนอยู่หั่นแหม บ่ไป บ่ไป ข่อยคันอยู่ ข่อยคานอนเว็นอยู่นี่
โพดแฮงใด สิไปคาอีหยังอะนอนเว็น
โอ้ บ่ไป
เดี๋ยวนี้ก็ถ้วยเต็มเฮือนเลียลาดอยู่
เอ้า กินก็กินนำกันเบิดทุกคน จิมาถ่าให้แต่ข่อยล้างผู้เดียว
ก็นั่นติล่ะ
ผู้อื่นล้างบ่เป็นบ่แม่
โอ้ ก็ซ่างเป็นเนาะ หมู่ใจสูนี่ เว้าขึ้นก็เว้าจังซี่
เอ้า มันก็แม่นบ่ล่ะ กินก็กินเบิดทุกคนแหม สิมาให้แต่ข่อยล้างผู้เดียว บ่ล้างหัวมันดอก
กูละเมื่อยเว้านำลูกนี่ อีนั่นก็คือกันนั่น
โอ้ย บ่ไป บ่ไป อย่ามาจ่มอยู่นี่เด้อ
เอ้า เฮ็ดจังใดซั่นน่ะ
อู้ย บ่ไปดอกแม่ ฝนแฮงสิจะสิตก บรรยากาศแนวนี้มีแต่สินอนเว็นเท่านั้นแหล้ว จะค่อยล้างกันในตัว ถ้วยชามก็ยังเต็ม อันกล่องถ้วยชามอยู่
ควายก็จั่งกินก็ได้ดอก ค่ำๆ จั่งกินก็ได้ดอก ฟ้าวไปไสเดี๋ยวนี้
อันสรุปแล้วนั่น กูสิให้ผู้ละ 300 นี่ไปบ่
ห่วย
ไปแล้ว
ห่วย คุ้มแล้วเว้ย
300 อีหลี
ไป ลุกลุกลุก
ห่วย
ให้แท้บ่
ก็คนละ 300 นี่แหม อีนั่นไปเอาหญ้าให้ควาย อีนี่ก็ไปหาล้างถ้วยล้างชามนั่นแหม
ไปอยู่ เอามาจ่ายค่าแรงก่อน
เออ ให้มึงไปก่อน กูสิเอาให้นั่น
ให้ 300 อีหลีเลยแม่
เออ
300 เด้อ อย่าลืมเด้อ
สัญญาห้ามผิดคำสัญญาใด
กูสิผิดเฮ็ดหยัง กูรำคาญหมู่สูบอกซื่อๆ ว่าไปนี่แหม
คุ้ม คุ้มค่าแล้ว ไปลุกลุกไปเอา ไป 300 พุ้นนะมึง
อย่าลืมไหนแม่ อย่าลืมไหน ข่อยไปล้างถ้วยแล้วเจ้า ข่อยกลับมา ข่อยเอาเงิน
เกี่ยวหญ้าให้ควายแล้ว ข่อยสิงับมาเอาเงิน
ได้ไหน
เออ
โอเค โอเค ตามนี้ได้แม่
ไป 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 อันลูกซุมื้อนี่ มันละเป็นหายเป็นหึ่นใด คันเว้านั่น คันบ่เว้าพื้นเงินนี่ มันบ่ว่าสิไปพอเม็ด ลูกเจ้าของก็ได้ฮอดจ้าง อันลูกสมัยใหม่นี่จะมาจ้างเป็นจังซี่แหม เป็นเบิดซุบ้านซุเมืองอยู่บ่ หรือเป็นแต่อยู่นี่หนอ หึ